คุณเป็นหนึ่งในหลายล้านคนที่กำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า แต่งหน้าหนาเพื่อกลบเกลื่อนริ้วรอย เหนื่อยหน่ายกับขั้นตอนการล้างเครื่องสำอางที่ยุ่งยาก ใช้ครีมบำรุงผิวสารพัดอย่าง แต่หน้ายังดูหมองคล้ำ สารพันปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยผลิตภัณฑ์ Umix ที่เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลผิวคุณทุกวัน โดย 4 ขั้นตอนที่สมบูรณ์แบบ เผยผิวสวย เปิดผิวใส ด้วย Umix Express Cleanser นวัตกรรมใหม่แห่งการล้างเครื่องสำอาง เบื่อไหมกับการล้างเครื่องสำอางแบบเดิมๆที่ยุ่งยาก ต้องใช้ตัวช่วยมากมาย แต่ละขั้นตอนล้วนทิ้งความมันเลอะเทอะ ให้เราทั้งเช็ด ทั้งถู ปฏิวัติการล้างเครื่องสำอางของคุณ ด้วย UMix Express Cleanser มูสล้างเครื่องสำอางสูตรน้ำ ที่รวมการทำความสะอาดเครื่องสำอางทุกขั้นตอน เหลือเพียงขั้นตอนเดียว UMix Express Cleanser มีสารบำรุงที่แตกต่างกัน 3 สูตร สูตร Smooth เพื่อดูแลปัญหาสิว สูตร Bright เพื่อดูแลให้ผิวกระจ่างใส สูตร Age Care สำหรับทุกสภาพผิว เพื่อดูแลผิวจากสัญญาณแห่งวัย ให้ผิวคุณดุจมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล ด้วย UMix Expert Series ด้วยนวัตกรรมการนำส่งสารอาหารผิวสำคัญ ลงสู่เซลล์เป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์ และเต็มประสิทธิภาพทำให้ UMix Expert Series ช่วยบำรุง ฟื้นฟู แก้ปัญหาผิวได้อย่างรวดเร็วและตรงจุด UMix Expert Series สารบำรุงจากธรรมชาติเข้มข้น ที่ส่งผ่านสู่ผิวชั้นลึกในรูปแบบ essence และเซรั่มเพื่อปัญหาผิวที่แตกต่าง สูตร Smooth เพื่อดูแลปัญหาสิว สูตร Bright เพื่อให้ผิวกระจ่างใส และสูตร Age Care ดูแลให้ผิวอ่อนเยาว์ ปกป้องผิวจากแสงแดดและแสงในร่ม ตัวการของความหมองคล้ำและริ้วรอย ได้เหนือกว่าด้วย UMix Physical Sun and Age Block เพราะแสงทุกสีที่เรามองเห็นสามารถทำร้ายผิวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรังสีจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ โคมไฟ แสงสีเหล่านี้เราเรียกรวมกันว่า V-ray ซึ่ง V-ray มีฤทธิ์ทำร้ายผิวเทียบเท่ารังสี UVA ในแสงแดด UMix Physical Sun and Age Block สูตร Physical ที่มี V-ray Protect ไม่เพียงแค่ปกป้องรังสี UVA และ UVB จากแสงแดด แต่ยังปกป้อง V-ray รังสีในร่ม ด้วยหลักการสะท้อนรังสี UMix Physical Sun and Age Block ไม่หลุดลอกระหว่างวัน ไม่ต้องทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมง ทาครั้งเดียวปกป้องยาวนานได้ทั้งวัน ตอบโจทย์ความต้องการในการปกป้องคุณได้อย่างตรงจุด ด้วย SPF 30 ที่วิจัยแล้วว่าเพียงพอต่อการปกป้องผิว แม้กับคนผิวขาวหรือผิวอ่อนบาง Umix Brightening Mask นวัตกรรมแห่งการกำจัดสารพิษตกค้างบนผิวหน้า ด้วยผงถ่านไม้ไผ่บริสุทธิ์ เผาที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียส พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติหลากชนิด ที่ให้ความชุ่มชื้น พร้อมกระชับรูขุมขน ใช้ง่าย เพียงเกลี่ยมาร์กบางๆ บนผิวหน้าที่แห้งสะอาด เว้นบริเวณรอบดวงตาและปาก ทิ้งไว้ 10-15 นาที ให้เนื้อมาร์กแห้งสนิท แล้วลอกออก ให้ผิวหน้าเนียนใสหลังใช้ในทันที
อวดผิวสวย เปิดผิวใส บำรุงอย่างล้ำลึกและเสริมเกราะป้องกัน ให้คุณได้อวดผิวสวยกระจ่างใสเนียนกระชับ กับผลิตภัณฑ์คุณภาพราคาเบาๆจาก UMix ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดุจได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญสิคะ
ถ้าอยากรู้ว่าผลลัพธ์ดีแค่ไหน ลองสัมผัสด้วยตัวเองสิคะ
ตอนนี้ไม่ต้องไปหาสถาบันความงามที่ไหนแล้วค่ะ เพราะว่ามีตัว UMix Expert Series Bright ดูแลอุ้มอยู่แล้วค่ะ
ไม่ว่าแสงใดๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายผิวได้ค่ะ
นี่แหละค่ะคำตอบสุดท้ายของมาร์คที่แอมหามานาน
ได้เวลาเผยผิวใส อวดผิวสวยด้วย UMix กับชุดโปรโมชั่นพิเศษ ทั้งเซ็ตประกอบด้วย Express Cleanser มูสล้างเครื่องสำอาง Expert Series ชุด Essence และเซรั่มบำรุงผิว Physical Sun and Age Block ครีมกันแดด และ Brightening Mask สูตรผงถ่านไม้ไผ่ จากปกติราคาเซ็ตละ 3,100 บาท แต่เราจำหน่ายให้คุณเพียง 2,470 บาทเท่านั้น พร้อมของแถมสุดพิเศษ UMix Galvanic System เครื่องช่วยนำส่งสารบำรุงลงสู่ผิวชั้นลึก มูลค่า 1,500 บาท จำกัดเพียง 100 สายแรกเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่เบอร์ 082 782 5933 34 35 และ 088 022 4724 25